ยงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ คือปกติเวลาเราตามดูผลโหวตรางวัลต่างๆ เนี่ยเราก็จะเห็นการแข่งขันที่แบบสูสีคู่คี่กันใช่ไหมคะ แต่พอได้เห็นข้อมูลการโหวตของไทยรัฐอวอร์ดปีนี้ค่ะ มีอยู่สาขาหนึ่งที่ตัวเลขมันมันกระโดดออกมาจนน่าตกใจจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีค่ะ ที่มีผู้เข้าชิงคนหนึ่งกวาดคะแนนโหวตไปแบบถล่มทลาย จนกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันทั้งวงการเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขที่สูงเป็นประวัติการณ์เฉยๆนะครับ แต่พอมองลึกของไปเนี่ย มันสะท้อนภาพของพลังกลุ่มแฟนคลับที่ที่เหนียวแน่นมากๆ แล้วก็อาจจะกำลังส่งสัญญาณบางอย่างถึงการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเพลงบ้านเราด้วยซ้ำครับ
โอ้โห เปิดมาแบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเลขกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาณเวลาประมาณเอ่อบ่ายโมงยี่สิบห้าคะแนนรวมทั้งหมดของสาขาลูกทุ่งหมอลำอยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น คะแนน
ครับ สามแสนสี่หมื่น
แต่ที่ต้องขยี้ตาดูใหม่เลยก็คือคะแนนของผู้เข้าชิง รหัส ที อาร์ แปดสิบ น้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ที่ได้ไปคนเดียว สองแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบหก คะแนน คือเดี๋ยวสิคะ นี่จะบอกว่าคะแนนของน้องคนเดียวเกิน สาม ใน สี่ ของคะแนนทั้งหมดในสาขาเลยเหรอคะเนี่ย ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ใช่ครับ ตัวเลขมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์หรือถ้าปัดตัวเลขให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า ถ้ามีคนเดินเข้ามาโหวตในสาขานี้ สิบ คน จะมีถึง แปด คนที่เลือกโหวตให้ต้นข้าวแค่คนเดียว ซึ่งในประวัติศาสตร์ของรางวัลนี้ ยังไม่เคยมีครั้งไหนเลยครับ ที่สัดส่วนคะแนนจะเทไปที่ผู้เข้าชิงคนใดคนหนึ่งได้มากขนาดนี้มาก่อน มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง
แปด ใน สิบ คน แค่คิดตามก็รู้สึกว่ามันมหาศาลมากแล้ว แล้วถ้าเทียบกับอันดับที่สองล่ะคะ ห่างกันเยอะขนาดไหน
ๆ ห้าหมื่นสามพัน
ค่ะ ห้าหมื่นสามพัน
นั่นหมายความว่าคะแนนของต้นข้าวเนี่ยทิ้งห่างอันดับ สอง อยู่ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้า คะแนนครับ
สองแสนกว่าคะแนนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวเลข สองแสน กว่าคะแนนนี่ไม่ใช่แค่การนำนะครับ แต่มันคือการทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น ซึ่งตามข้อมูลที่ระบุไว้ นี่คือระยะห่างของคะแนนที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในหมวดนี้ของไทยรัฐอวอร์ดเลยครับ
โอเคค่ะ คือชนะในสาขาตัวเองแบบขาดลอยนี่ก็ว่าสุดยอดแล้ว แต่พอไปดูตัวเลขของสาขาอื่นเทียบกัน ตรงนี้แหละค่ะที่อึ้งไปเลย คือปกติแล้วสงครามการโหวตที่ดุเดือดที่สุด มันมักจะเป็นสาขา Rising Star ใช่ไหมคะ ที่จะมีทั้งไอดอล นักแสดงดังๆ แฟนคลับแน่น ๆ มาแข่งกัน
ใช่เลยครับ สาขานั้นนี่คือสมรภูมิของจริงเลย
แต่คะแนน สองแสนหกหมื่น ของน้องต้นข้าวเนี่ย มันดันสูงกว่าผู้ชนะของสาขา Rising Star อีกค่ะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันกำลังบอกเราว่าปรากฏการณ์นี้มันทะลุขอบเขตของแค่สาขาลูกทุ่งไปแล้ว เมื่อเราเอาตัวเลขของต้นข้าวไปเทียบกับผู้ชนะของ Rising Star อย่างคุณแพทริกที่ได้ไป สองแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า คะแนน
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าคะแนนของต้นข้าวสูงกว่าทั้งหมด ซึ่งนั่นก็นำไปสู่ข้อสรุปที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ณ เวลานั้น ต้นข้าวสุปรียา คือผู้เข้าชิงที่มีคะแนนโหวตสูงสุดจากผู้เข้าชิงทุกคนในทั้ง สิบสอง สาขาของไทยรัฐอวอร์ดปีนี้ครับ
สุดยอดไปเลย นี่ไม่ใช่แค่การเป็นที่หนึ่งในสาขาลูกทุ่ง แต่มันคือการเป็นที่หนึ่งของเวทีเลยนะคะสำหรับศิลปินลูกทุ่งหมอลำ การก้าวขึ้นมามีคะแนนนำเหนือสาขาอื่นที่เป็นกระแสหลักได้ขนาดนี้ มันไม่น่าจะใช่เรื่องปกติแน่ๆ
ไม่ปกติอย่างยิ่งครับ และมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีว่า ใครคือเด็กคนนี้ แล้วเธอทำได้อย่างไร ซึ่งพอเราไปดูเบื้องหลัง ยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันมหัศจรรย์ขึ้นไปอีก เพราะทุกอย่างที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่ เกิดขึ้นภายในระยะเวลาแค่ แปด เดือนเท่านั้นเอง
แค่ แปด เดือนเองเหรอคะ จากจุดไหนถึงจุดไหนคะ
จากการปรากฏตัวครั้งแรกในรายการดวลเพลงชิงทุน เด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก กลายมาเป็นผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดของประเทศ ในเวทีรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเวทีหนึ่งได้ นี่คือพล็อตเรื่องที่ถ้าเป็นหนังก็คงจะดูเชื่อเกินจริงไปเลยครับ
แล้วโปรไฟล์ของน้องต้นข้าวยิ่งทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เพราะจากข้อมูลคืออายุแค่ สิบสาม ปี เป็นศิลปินอิสระ ไม่มีค่ายเพลงใหญ่หนุนหลัง ไม่มีเพลงฮิตระดับประเทศที่เปิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ไม่เคยเป็นดาราหรือคนดังมาจากไหนมาก่อนเลย คือไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จของความดังในยุคนี้เลยสักอย่าง แล้วพลังมหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนกันคะ
นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูล เขาชี้ไปที่ปัจจัยสำคัญที่สุด นั่นก็คือ เส้นทาง หกสิบแปด สมัยในรายการทีวีครับ
เส้นทางในรายการ
ใช่ครับ การที่คนดูได้เปิดทีวีมาเจอเด็กคนนี้ทุกวัน เห็นน้องสู้ เห็นการเติบโต เห็นพัฒนาการ มันไม่ได้สร้างแค่ผู้ชม แต่มันสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง เหมือนกับว่าผู้ชมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้เป็นเหมือนคนในครอบครัวที่คอยเอาใจช่วยลูกหลานตัวเองให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการซื้อใจคนดูด้วยเรื่องราวและความจริงใจแบบวันต่อวัน ไม่ใช่การโปรโมทแบบฉาบฉวย เหมือนเราได้ลงทุนทางความรู้สึกไปกับการเติบโตของเขา พอถึงเวลาที่ต้องสนับสนุน มันก็เลยเป็นการสนับสนุนที่เต็มที่แบบไม่มีเงื่อนไข
ถูกต้องครับ แล้วพลังของฐานแฟนคลับในลักษณะนี้มันน่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของวงการเพลงอีกต่อไปแล้ว มันมีลักษณะคล้ายกับการระดมทุนแบบ crowdfunding หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเลย คือเป็นการรวมตัวกันของคนตัวเล็กๆจำนวนมหาศาล ที่สร้างแรงกระเพื่อมได้ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางอำนาจเดิมๆอย่างค่ายเพลงอีกต่อไป ซึ่งปัจจัยเสริมก็คือคุณลักษณะส่วนตัวของน้องเองด้วยนะครับ ทั้งความน่ารัก ความกตัญญู ความสุภาพอ่อนน้อมที่เห็นได้ชัด สิ่งเหล่านี้มันยิ่งทำให้ความผูกพันนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
แสดงว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการตลาด แต่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของมหาชนอย่างที่ในแหล่งข้อมูลเขาว่าไว้จริงๆสินะคะ คือเป็นการรวมพลังของคนที่รักศิลปินคนหนึ่งด้วยใจจริง จนกลายเป็นฐานแฟนคลับที่แหล่งข้อมูลยกให้ว่าเหนียวแน่นและทรงพลังที่สุดในปีนี้เลยทีเดียว
ใช่ครับ และความทรงพลังนั้นก็ยังดำเนินต่อไป เพราะการโหวตยังไม่สิ้นสุด ตัวเลข สองแสนหกหมื่น ที่เราคุยกันนี้ก็ยังขยับขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดการสื่อสารกันในกลุ่มแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง มีการส่งข้อความปลุกใจกัน ให้ช่วยกันตรึงอันดับเอาไว้ให้ได้ เพราะนี่เป็นปีแรกที่ต้นข้าวได้เข้าชิงรางวัลใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ มันจึงไม่ใช่แค่การโหวต แต่มันคือภารกิจในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับศิลปินที่พวกเขารัก
ฟังดูเหมือนเป็นภารกิจสำคัญจริง ๆ นะคะ คือถ้ามองในมุมของแฟนคลับ นี่คือโอกาสที่จะได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่า ศิลปินที่พวกเขาเชื่อมั่น และสนับสนุนมาตั้งแต่ต้น สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้จริง ๆ ด้วยพลังของพวกเขาเอง
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรในภาพใหญ่ มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า พลังของเสียงประชาชนครับ มันแสดงให้เห็นว่าในยุคสมัยนี้ ผู้ฟังไม่ได้เป็นแค่ผู้รับสารหรือผู้บริโภคอีกต่อไป แต่พวกเขามีพลังในการกำหนดทิศทางของวงการได้ สามารถผลักดันศิลปินอิสระที่เริ่มต้นจากศูนย์ ให้ก้าวขึ้นมาทัดเทียม หรือแม้กระทั่งแซงหน้าศิลปินในระบบอุตสาหกรรมใหญ่ได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและน่าดีใจไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ งั้นก่อนจะจบกันไป เรามาทบทวนประเด็นสำคัญที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆกันอีกสักครั้งนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัวเลขสัดส่วนคะแนนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในสาขาตัวเอง ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถัดมาคือการที่คะแนนของน้องไม่ได้หยุดแค่ในสาขาตัวเอง แต่พุ่งทะยานจนกลายเป็นคะแนนโหวตที่สูงสุด เหนือผู้เข้าชิงทุกคนจากทุกสาขารางวัล และที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเด็กสาววัย สิบสาม ปีที่เป็นศิลปินอิสระ และใช้เวลาเพียง แปด เดือน ในการสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการค่ะ
ซึ่งปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เรา และคนในวงการเพลงได้ขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อศิลปินคนหนึ่งสามารถสร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และทุ่มเทได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยต้องพึ่งพาระบบของค่ายเพลงขนาดใหญ่ ปรากฏการณ์นี้กำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของการค้นพบศิลปิน และการสร้างความสำเร็จในวงการเพลงไทย และนี่อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจจากมือของค่ายเพลง ไปสู่มือของผู้ฟังอย่างแท้จริงแล้วหรือไม่
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมอย่าลืมนะคะไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่าเป็นเสียงของเรียมคนเก่า